อะไรกันน่ะ
ร้อนไหม เอาร้อนไหม
ที่ลุงไม่ได้คุยกับแม่ให้เลย
เหนื่อยจะเป็นลมแล้ว มื้อเดียว
แม่คะมันเหลืองมากเลยค่ะ
แม่ต้น
แม่ช่วยอะไรได้วะนะตอนเนี้ย
เต้นเต้นบนรถไฟฟ้า
แต่อยากอยากหยุดงานอยากพักงาน
เต้นใจยอมอ่ะ
อะไรวะ
งั้นเราจะเต้นต่อ
เกมมันจะเก็บอะไรอ่ะ เออแปะหน้าเรื่อง ออกแล้วมั้ง เออเนี่ยเนี่ย
โอ๊ตโอ๊ต
น้ำไม่เต้นอ่ะ ถ่ายแล้วเต้นเดี๋ยวพี่ถอยให้
โอ้ยถ้าผมเต้น
ต้องไม่โฟกัสแล้ว เดินเดินหรือใครเนี่ยเดินเดินหรือวิ่งมึงอยากเดินเยอะเดิน